ยิ้มหน่อยเยี่ยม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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเขามุ่งมาที่หน้าเลยอ่ะไม่ I drink water ครับ I drink water ครับ drink water ครับ
มาลิ
มาลิ
มาลิ มาลิอันนี้
กุหลาบกุหลาบ
เนี่ย ขวัญแนะนำหน่อยไอ้แดนเซอร์กุหลาบกุหลาบกุหลาบเชิญด้านหน้าครับเชิญทั้งสามคนเลย งั้นก็หอยคกแล้วก็ผัดไทยได้ เป็นอัตลักษณ์เป็นพื้นบ้านเป็นวิถีที่สืบทอดกันมา โดยใช้อะไรเราต้องนำเสนออะไรที่เป็นอะไรที่ว่าสุขภาพ สุขภาพ เพราะในนั้นมี
น้องที่เคารพ นะครับต่อการนักท่องเที่ยว นะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาด้วยเมื่อกี้แซงผมมาแล้วร้านน้ำมะพร้าวปั่น
สมุนไพร
ขนมตาลปลาไทยขนมกง อย่างนี้จะมีน้ำตาลโรยอยู่ หน้าขนมกงจะมีสี่เหลี่ยมนะไปลองไปซื้อกัน
Come on, come on. เดี๋ยว
ตามใจผิวเมี่ยงไทย และขาดไม่ได้เลยปลาเห็ด หรือปลาเห็ด สมัยใหม่เรียกทอดมัน เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวมาบอกเอาทอดมัน20เลยนะ เนี่ยพาเดินไปซื้อเลยแล้วภาษาสื่อสารไม่เหมือนกันก็ไม่โกรธกัน นะครับเป็นประเพณีของคนสุโขทัยเขาเรียกขนมร่วมสมัยเนาะขนมจีบคูณหมู
ให้ เขา มีซอสไหมซอสแบบทำ
ขนมจีนเนาะ กางเกงโกน
มีไอ้แบบนี้
หา เสื้อ
อันนี้เขาใส่ได้ไหม
เพิ่มปริมาณไส้เสื้อแต่ทุกเดือน ปลาทอดสมุนไพรไก่ทอดสมุนไพรส้มตำแซ่บเวอร์ หม้อแกงเพชรบุรีแล้วก็พริกช็อปนี่นะครับ มะม่วงดองมันต้มขนมเพื่อนพริก
Taste is
น้ำลำไยสดไส้ย่างหมูย่างโอ้ยแซ่บ ลองมาให้กินสักถ้วยก็ได้นะ มา ตุ๊กตาระบายสีไส้กรอกเจมารีจะบวยนมสดขนมรังนกเวียทางบอกขอกราบขอโทษไปด้วย นะครับขออนุญาตใช้เวทีนี้นะครับเป็นเวที ส่งกันไม่ต้องกลัวก็ฟังออกจังหวะ
อร่อย
Very nice.
ไม่ใช่พวกเรา
อร่อย
รำสวยนางงามไม่ใช่พวกเรา
อร่อย
อาราม
แน่นอน 100%
อาราม
3 2 1
อารดี
เฮ้ย
อ๋อครับครับบันเจี๊ยบ
อร่อย
เจี๊ยบ
Delicious. สวัสดีครับโอเค
ประเพณีเราก็มีสี่เยอะตั้งแต่ร้านแรกเลยร้านปลาร้าเทียม
แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนโอเคก่อนนะ
ซิล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของชุมชนชาวจีนชุมชนชาวภูปลาร้าอร่อย
กุหลาบ โอเค
เราจะเห็นเฟซบุ๊กเราจะเห็นในกลุ่ม
โอ้
TikTok ต่างๆ
อ๋อ Thai nickname
ครับ ว่า
In from London
ตันโม
ที่มาให้
ตันโม
London
ใส่เกลือไป
อร่อยไหม อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้แดนไทย
อร่อย
แดนไทยแดนไทย อันนี้ไทย music you play
ฮัลโหล
You play
ว้าว
อ๋อ Yes look. อันนี้แดนไทยแดนไทย
ไทย
You taste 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 okay very good. อ้าว กล้วยไม้กล้วยไม้ taste โอเค เดี๋ยวเอากล่อง อ้าว good อ้าว หลับ อ่า เอ้า แรงโอเค บ๊ายบาย อ่า เดี๋ยวตีกับฝรั่งตี อ่า เทสลอง
Wow.
ซอสูง
Yeah, okay. Try this one, this one, this one, okay.
Yo good good
Wow, okay. Ah.
โอเค
Okay.
จุดสิ้นสุดที่
โอเชียน
โอเชียนที่ชิลแล้วก็เราจะพาเขามา dance ที่
แดน
หน้าเวทีกว่าจะถึง
เขามาสนุกตรงนั้น
เดี๋ยวพอไฟเสร็จปุ๊บมันก็จะสวยแล้ว
โอเค
อย่าลืมเก็บแป้ง
Wow. Okay.
Yeah.